สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาเล่นกำเมืองกันพ่อง มันจะใค่หัวลำสักหมกเลย มันจะม่วนงันสันเล่า แต่ก็ Fall Guys Fall Guys เนี่ย <laughs> ปะได้ทำปะน่าจะแม่น Fall Guys Gate Clash ประตูขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเราต้องการจังหวะปุ่งขึ้นไปให้ได้ avoid moving door race finish line และอันสุดท้ายมันจะมีช่องว่างเนาะ มันจะมีช่องว่างตกลงไปได้ มันสไลด์ลงมาก็ต้องโดดปุ่งข้ามกำแพงให้ได้ ถ้าเป็นตัวสีฟ้านี่เนาะ มันไม่ได้ใจอนาล็อกนี่ อ๋อ ปุ่มมันข้าง อ๋อ ถ้าบักกดอนาล็อกก็คือ กดได้ตึงสองอย่าง ใจอนาล็อกก็ได้ เฮ้ย ฟุกฟุก ฟุก เฮ้ย ฉันจะรออันนี้แหละ นะ มันไหนบอกจะอู้ไทยอ่ะไหนบอกจะอู้เมือง เปิดแหละ มันแบบเปิดอ่ะ เอามันหลอกนี่ว่า เอามันนานนี่ว่า มันนานนี่ว่า มันเมิน ฮะ ไป สไลด์ สไลด์ เอ้ย เย็ดได้แล้ว มีตึงไทย มีตึงเมืองปนกันไปเดียวเนี่ย เออเห็นไหม มันล่วงลงไปข้างล่างได้ รอดครับรอด มันนาน มันนาน มันนานบ่ผ่าน มันนานนี่บ่ได้แปลว่าบ่เมินนะ บ่นานก็คือเกือบไป ไอ้ด้านผลไม้อ่ะ ผมว่าผมบ่ถนัด เพราะว่าความจำบ่ค่อยดี <laughs> ถ้าเล่นคนเดียวก็ต้องจำ หรือว่าอันก็พอคนข้างๆ ถ้ามันง่ายไปอันใดก็หล่นไปอันนั้นอ่ะ ทีม tail tag ในทีมต้องมีหาง มันก็แก๊บ แก๊บ เอ้า เรามีหางนี่ว่า เราจะไปไล่เขาทำไมอ่ะ เอ้า เออ มันแย่งหางพวกเดียวกันได้ด้วย แกหยุดอยู่ตรงนั้น ไหนบอกอย่าอู้กับเมือง สู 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 มาเอามานี่ เอามานี่ จะไปตรงไหน จะไปตรงไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไป ไอ้เหลือง เหลือง เออ มันกดอย่างไม่ได้นะ กดมาได้ กดมาได้ มันแก็บจะได้นะ เนี่ย มันแก็บมาได้นะ เฮ้ย เหมือนจะได้ เหมือนจะได้ เฮ้ย มันเสียงคนอื่นนี่หว่า เออ ติด มันหมุนมุมกล้องมาได้กันนี่ อ้าว นี่ไง เออ <laughs> ฉันมาอยากเป็นโตด ไอ้เหลืองอ่ะ ไอ้เหลืองมีแปดก่อนน่ะ เอาไอ้เหลืองมา ไอ้เหลือง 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 ไอ้แดง นี่ ได้แล้ว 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 ลบ ลบ อ้า อ้า ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย เอามา เอาคืนมา ไปตรงไหน ไอ้เหลือง เอ้ย เอ้ย ดัก นี่ อ้า เอ้ย บ่ได้ออกมาออกมาออกมาไอ้แดงไอ้แดง เฮ้ยอย่าบังอย่าบังฮะจะไปบังฮะ มีไหนหมด ไอ้เด้อเฮ้ย เฮ้ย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 พุ่งพุ่งแล้วฮึบเฮ้อ เฮ้ยวู้ วู้8 7 6 5เฮ้ย เฮ้ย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  overtime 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 น่า ฮ่า overtime overtime อ้า อ้า overtime overtime ฮ่า เหนื่อย down to the wire นิ้วโป้งเจ็บหมดอ่ะใจอนาล็อกกับวัฒนัทอิดใบอิดเงามันชินภาคกำไทยมาก่อนไงบ่เคยภาคเกมกำเมืองมาก่อนไงไทยไทยเมืองเมืองปนกันไปอู้เมืองไปเรื่อยๆมันก็จะชินคนเดียวอันนี้ด่านหยังด่านฟูนินจานั่นก็เบื่ออันเนี้ยตอนลงเนี่ยระวังให้ดีนะต้องกดโดดไป เบื่อไอ้ fuck มีคนบอกไว้ว่า ให้ไต่ขอบไป มันไม่เห็นมุมกล้องอ่ะมุมกล้องมันไม่แหงนขึ้นเนี่ย เฮ้อ ไปแล้ว16คน เอ้ยไม่ เหมือนไอ้ชมพูนี่มันไหลขึ้นทางบนก่อนแต่จริงๆแผ่นส้มๆ16คนตายละบัตตันละ14จบข่าวอ้ายเหย ตอนจีนเปิดนะเฮ้ยเวลอัพหรอได้500คูโดเงินอ้าวทำไมมีเท่าเดิมอ่ะอ๋อนี่ไงต้องออกมาก่อนมันถึงจะเพิ่มตอนนี้มี1,885 บาทคูโดมันเงินในเกมเป็นคูโดขอมเกมนี้อย่าพากย์กำเมืองก็ได้ครับใครฟังบ่ฮู้เรื่องก็ขออภัยด้วยตั้งแต่เล่นมานี่ยังบัดเจอรุดแต่นะก็คือตอนบ่ายห้าบ่ายห้าวอะ5 โมงแรงนี่เขาห้องว่าบ่ายอยู่ก็บ่าย5 โมงแรงบ่ใจอะ5 โมงแรงดอแดชอีกแล้วกำเมือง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 ตอนฮับปีใหม่ปีเมาปีเมาอะ7 อันอันใดอ้ออันใดอ้อ ว่ามา เอากลางอันกลาง นั่นไงได้หมดได้หมดอันแรกๆมันจะหนักหน่อยมี 3-4 อัน ไป ไม่ไปครับ โดนดันครับดีมากเพื่อนเซลดันเซลดันฮากรรม นั่นแหละ มันต้องใจบางทีมันต้องใจหลายๆคนมันถึงจะดันออกเนี่ย เพราะว่าคนเดียวดันแบบป้าแบบดันแบบแป้ ยังไม่เป็นสึงยังสื่อสังยังยังอันน่ะ เอาละเหลือ3 อันละ3 อันละ3 อันละมันจะเหลืออันเดียวไป วู้ วู้ขยายลูกขยายลูกแหละลูกแหละล่นล่นล่นแม่ล่นไอ้ล่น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  <laughs> อันนี้อย่าหมอเกมตะกี้หมอไปเอาสีอื่นมาโอ้ยปุ่งแล้วบัดใจมันมีไหนหมดเดี๋ยวก่อน นี่เอาสีน้ำเงินบัดใจ มันอยู่ตรงบนอยู่ตรงบนอยู่ตรงบนนี่ไอเหลืองไอเหลือง มันหมุนมุมกล้องเอากดผิดเอาไอแดง เพลิดเพลิดเพลิดฮ่าฮู้ หัว สู่ก็มีหางแล้วมันจะไล่เฮาอย่าง หล่นหล่นหล่นออกกำลัง อย่า วนไปวนไป วนไปแม่เฮ้อไม่ใจ วู้วู้1 นาทีก่อน เฮ้ยว้าวว้าวเฮ้ย หัว พุ่ง หัวเกือบได้ละเกือบได้ละเกือบได้เกือบได้เกือบได้ละเกือบได้ละ เกือบได้ละ เอ้าไม่ใจบ่มี ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ้า เฮ้ยใจห้ามมาห้ามมาจะไปมาหา บ่ต้องห้ามสายถ้าเธอบ่เหงา เฮ้ย30 วิมันจะมี overtime ก็โอ้ อย่าจะไปมาเฮ้ย ฮ่าเรียบร้อย จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ ทีมเฮามีกี่อันทีมเฮามี4 อันจะโดนคัดออกแล้วตายละ สู โอ้ยมันดัก วนประเมาหัวแล้วก็ถ้าสอบจะไปลืมกดไลค์กดซับให้ตัวเนอะไปละบ๊ายบาย